กราบสวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่าน และวันนี้เรามาอยู่กับเกม What a Legend นะครับ ต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าเนื้อหาเกี่ยวกับ What a Legend ของช่องเราเนี่ยได้ดำเนินมาถึงจุดสุดยอดแล้วนะครับ เพราะผมได้ทำการเคลียร์ในเรื่องหลักบวกรองบวกกับจีบสาวแซ่บๆไว้หมดแล้วนะขาดก็เพียงแต่เนื้อเรื่องของอีป้า Celestina คนนี้เนี่ยแหละ ซึ่งถ้าจบคลิปนี้เมื่อไหร่แล้วก็ขอให้ทุกคนทราบไปว่าคอนเทนต์ของเกมได้หมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องรออัปเดตอย่างเดียวเด้อ
Wait a minute.
ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกท่านมารู้จักกับนางคนนี้ก่อนนะครับ นาง Celestina อีป้ามนุษย์ปากแซบคนนี้แหละ นางเป็นศัตรูทางใจของใครหลาย ๆ คนในหมู่บ้านนะครับ รวมไปถึงน้องฮอลลี่เองก็ไม่ชอบอีป้าด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าชาวบ้านเนี่ยจะพากันไม่ชอบอีป้ามากขนาดไหน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าอีป้านั้นยังคงมีอิทธิพลมากที่สุดในหมู่บ้านอยู่ดี ไม่มากที่สุดก็เกือบมากอะครับผม ด้วยเหตุผลที่ว่า Celestina เนี่ยเธอคือคนหาคู่ให้กับคนในหมู่บ้านนั่นเอง ก็คือถ้าใครไม่สามารถหาผัวหาเมียได้เนี่ยก็ต้องมาพึ่งอีป้าเนี่ยแหละครับ เอาละเราไปเดินหน้าจีบป้ากันเถอะทุกคน การจะจีบป้านั้นจำเป็นต้องดำเนินเนื้อเรื่องของน้องฮอลลี่เสียก่อนนะครับ คือเล่นให้ถึงจุดที่เราได้แว่นตามาจากลุงอาเบะนั่นแหละ ก็ขอเท้าความสักนิดนึงแล้วกันนะครับ พระเอกของเราได้แอบไปตกลงกับป้าไว้ ให้ป้าช่วยเราให้ได้แต่งงานกับน้องฮอลลี่นะครับ เพื่อแลกกับการที่เราต้องยอมเซ็ตหยอกกับคุณป้าหนึ่งครั้ง ที่ตัวเอกของเราเนี่ยก็ได้มาหาป้าถึงหน้าบ้านนะครับเพื่อมาทำตามคำสัญญาของเขา ในใจก็คิดเพียงแค่ว่าเดี๋ยวจะกลั้นใจหลับหูหลับตาแทงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบละ แต่พอถึงเวลาต้องทำจริงๆนะครับ มันกลับกลัวนะครับผมมีความหวั่นไหวเกิดขึ้นมาในใจอย่างแรงเลยทีเดียวไอ้หำเวทของเราเนี่ยก็พยายามจะหาทางบิดนะครับเพราะว่ามันรับบ่ได้อะไรอย่างเงี้ยป้าแกก็บอกว่าเราก็แค่ตื่นเต้นเฉยๆเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะต้องตื่นเต้นไม่ได้อยู่ใกล้คนสวยๆอย่างป้านะครับเอามานี่เดี๋ยวป้าจะเทเหล้าให้กิน เมื่อก่อนป้ากับผัวเนี่ยแกก็จะกินเหล้ากันก่อนใส่เบิ้มเป็นปกตินะครับรับรองว่าพระเอกนี่จะต้องซอบแน่นอน ป้าเขาก็เคลมอย่างนี้เนาะไอ้พระเอกเองก็แบบงงๆนะครับสภาพอย่างป้าเนี่ยนะผัวติดผัวหลงด้วยเหรอครับป้าป้าก็บอกโอ้โหผัวฉันเนี่ยหลงหัวปักหัวปั๊มเลยนะวันๆเนี่ยอยากจะเซ็ตยอฉันเป็นสิบสิบกว่ารอบไอ้พระเอกก็งงตาแตกนะครับป้าก็ยังเล่าอีกนะครับว่าผัวเก่าของป้าเนี่ยเขาก็ชอบใส่แว่นลักษณะแบบที่เราถือเลยป้าก็แนะนำให้เราลองใส่แว่นดูซิทันทีที่เราลองสวมใส่แว่นเข้าไปนะครับเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีป้าได้กลายร่างเป็นสาวผมทองสุดฮอตซะอย่างนั้นดูเหมือนว่าแว่นตาจะทำให้ป้ากลายเป็นสาวฮอตเฉพาะตอนที่เราสวมใส่มันนะครับด้วยความสวยสะพรึงของเธอทำให้พระเอกของเรามองข้ามความเป็นจริงแล้วโน้มตัวเข้าไปจูบคุณป้าอย่างดูดดื่มนะครับผมมันดูดดื่มชนิดที่ว่าทำให้ป้าต้องเจ็บ
あらあら。Oh my god, stop, bro, I'm stuck.
หลังนะครับจนทำให้ป้าเนี่ยต้องขอพักก่อนก็ว่ากันไปนะครับก่อนจะออกไปข้างนอกเนี่ยตัวเกมก็จะขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยคอนเทนต์ของอีป้าเนี่ยเป็นทางเลือกนะไม่ส่งผลกระทบใดๆกับเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นเราจะทำก็ได้ครับไม่ทำก็ได้ออกมาข้างนอกปุ๊บนะครับน้องฮอลลี่เนี่ยก็จะเข้ามาถามกับเรานะครับว่าตัวเองไปไหนมาฮะเข้าไปทำอะไรในห้องอีป้าเนี่ยอ๋อผมก็เข้าไปโน้มน้าวให้ป้าเลิกยุ่งกับเรานะสิได้ยินดังนั้นนะครับฮอลลี่ก็ถึงกับงงนะครับแต่เราเองก็ไม่เสียเวลาที่จะอธิบายกับเธอนะครับว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องไปซี้กะดุยกับอีป้านะครับเพื่อให้ป้าเลิกมายุ่งกับน้องฮอลลี่นะครับสักพักนะครับฮอลลี่ก็จะสังเกตเห็นแว่นตาที่หายไปของคุณตานะครับว่าอยู่ในมือเราเนาะเราก็ได้บอกว่าอุ้ยเนี่ยผมบังเอิญเจอมาตอนที่ชุลมุนกันน้องฮอลลี่ก็แหกปากเรียกคุณตามาดูแว่นของเขานะครับทันทีที่คุณตาได้รู้ว่าเราได้จับแว่นตาของคุณตาไปแล้วนะครับหัวใจของคุณตาก็แตกสลายเว้ยเพราะว่าตอนนี้ครับคำสาปของแว่นมันได้โอนถ่ายมาที่เราแล้วนะครับคือไอ้แว่นเนี่ยมันเป็นแว่นคำสาปนะครับที่ผัวเก่าของป้าได้ไปซื้อกับพวกปีศาจมาก็ว่าไปนะมันจะทำหน้าที่คอยสร้างภาพลวงตาให้กับคนที่เป็นเจ้าของนะครับภาพลวงตาที่เห็นนั่นแหละที่แบบสาวสวยๆเบิ่มๆนั่นแหละแต่ถ้าแว่นเนี่ยถูกสัมผัสโดยคนอื่นใช่ไหมครับคำสาปเนี่ยมันจะสืบทอดไปตกที่คนนั้นแทนสภาพคุณตานี่ก็คือหัวใจแตกสลายมากนะครับเมื่อได้เห็นสภาพที่แท้จริงของอีป้าปากเจียวอีกครั้งตาอาเบะก็หัวเสียนะครับอารมณ์แบบหงุดหงิดเลยและได้บอกให้เราเนี่ยเอาแว่นไปใช้เลยกูไม่เอาแล้วงอนจะจัดเลยทิ้งให้น้องฮอลลี่เนี่ยต้องงงตาแตกว่าพวกมึงสองตัวเป็นอะไรกันเนี่ยกับแว่นอันเดียวนะครับทีนี้ให้เราไปหาลุงอาเบะอีกครั้งตอนเที่ยงวันนะครับเพื่อถามว่าแว่นตาเนี่ยปลอดภัยที่จะใช้ไหมลุงก็จะบอกว่าไอ้แว่นเนี่ยแต่ก่อนมันเคยเป็นของผัวเก่าอีป้านะมันปลอดภัยแน่นอนคือที่ฉันได้มาเนี่ยเพราะว่าวันนั้นผัวของอีป้าเขาตกน้ำฉันก็เข้าไปช่วยชีวิตเขาใช่ไหมแล้วบังเอิญไปหยิบแว่นตามาด้วยไม่นานนักผัวเก่าอีป้าก็ฆ่าใจตายเพราะอดทนอยู่กับอีป้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นละใส่แว่นได้เลยตามสบายเพราะฉันเองก็ใช้มาหลายปีนะครับตาอาเบะเขาก็ว่าประมาณนี้เนาะแต่ว่าตาอาเบะเขาน่ะไม่พอใจที่เราพลาดความสุขเล็กๆน้อยๆของแกไปนะครับแต่พอพระเอกของเราบอกว่าได้ใช้แว่นตาเนี่ยเพื่อโน้มน้าวให้อีป้าเลิกรังควานน้องฮอลลี่นะครับลุงอาเบะก็ถึงกับเลิกโกรธนะครับเพราะว่าแกรักหลานแกมากเนาะก็เลยแบบก็โอเคถ้าทำเพื่อหลานของฉันก็เอาไปเหอะก็ขอให้มีความสุขกับแว่นนั่นก็ว่ากันไปพอคุยกับลุงเสร็จนะครับก็ให้ไปหาอีป้าที่บ้านเพื่อรับฉากเสียวตึงๆกันได้เลยนะครับกดข้อแรกไปเลยนะครับสุดหล่อตรงเนี้ยพระเอกของเราก็จะเสนอตัวนวดให้กับป้าเพื่อแก้การปวดหลังนะครับแต่ป้าก็จะบอกว่ามันปวดมากจริงๆตอนนี้ไม่ไหวให้ลองกลับมาหาป้าตอนกลางคืนดูนะครับผมก็ให้ข้ามไปตอนกลางคืนเนาะทีนี้ก็มาคุยกับป้าอีกรอบนะครับเพื่อรับฉากเสียวเบิ่มๆได้เลยนะครับนวดไปนวดมาก็นาบกันมันเลยทีเดียวเชียวถ้าอยากเห็นแล้วก็เข้ามาดูใน
Hi.
Discord กันได้นะครับหลังจากที่กระหน่ำกันเสร็จแล้วเนี่ยป้าก็จะติดใจในรสเด็ดของเรามากนะครับและมีการนัดแนะให้มากินส้มตำรสนัวกันด้วยอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้บ่ไหวแล้วนะขอแบบนอนพักก่อนปวดหลังเลยที่นี่เกมก็จะเด้งขึ้นมาบอกกับเราว่าคอนเทนต์ของ Celestina เนี่ยได้หมดสิ้นแล้วเด้อรออัปเดตหน้าอย่างเดียวเด้อเจ้าก็สุดยอดเลยนะครับยังไงนะครับก็อดทนรออัปเดตกันหน่อยแล้วกันในระหว่างนี้ก็หาเล่นเกมใหม่ๆไปก่อนไม่รู้จะเล่นอะไรก็เข้ามาดูมาเล่นตามคาวบอยกันในช่องได้นะครับสนุกทุกเกมเลยบอกเลยที่ผมเอามาเล่นเนี่ยจริงๆนะไปละ บ๊ายบายเจอกันอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยเด้อบ๊ายบาย